สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเดินหน้าอาเซียนกับเราสองคนดิฉันธัญชนกจงยศยิ่งค่ะ
ดิฉันทิพากรสุภลักษณ์นะคะ วันนี้ค่ะในช่วง ASEAN Direct ค่ะ เราจะไปกันที่ประเทศฟิลิปปินส์พูดคุยกับคุณ
ค่ะ
Bernie Magkilat นะคะ ในเรื่องของไต้ฝุ่นจันหอมค่ะ แต่ตอนนี้เราจะไปเริ่มต้นกันที่ ASEAN Headlines ค่ะ
ไปที่ประเทศมาเลเซียกันก่อนเลยนะคะ การเมืองกำลังร้อนแรงเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
อาจจะทำให้นายกรัฐมนตรีต้องหลุดจากเก้าอี้ได้นะคะ พาดหัวจาก The Star Malaysia บอกว่า Najib starts move for legal action over Wall Street Journal article ตอนนี้นายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะคะเตรียมฟ้องสื่ออเมริกันที่ไปกล่าวหาว่าทุจริตค่ะนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักของมาเลเซียนะคะเรียกร้องขอคำอธิบายจากหนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal ที่ตีพิมพ์บทความเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมาโจมตีนะคะว่านายนาจิบราซักเนี่ยได้ลักลอบโอนเงินจากกองทุน One Malaysia Development Berhad ซึ่งเป็นบรรษัทของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการพัฒนาด้านต่างๆโยกเข้าไปใส่ในบัญชีส่วนตัวรวมเป็นเงินถึงกว่า เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเกือบ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทซึ่งพอมีเรื่องนี้ออกมานะคะนายนาจิบราซักก็ได้มอบหมายให้บริษัทกฎหมายฮาฟาริซัมวันแอนไอชามูบารักนะคะตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะเรื่องของการตีพิมพ์บทความนี้แล้วก็เตรียมดำเนินคดีทางกฎหมายนะคะซึ่งบริษัทที่ได้รับมอบหมายก็บอกว่า เรื่องนี้นายนาจิบราซักเป็นผู้เสียหายกำลังจะดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทนะคะแล้วก็จะเรียกร้องค่าเสียหายทั้งหมดที่ผู้เสียหายควรได้รับนะคะเริ่มแรกเนี่ยตอนนี้กำลังหาตัวผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเขียนการเผยแพร่แล้วก็ตีพิมพ์รวมทั้ง The Wall Street Journal เนี่ยมีสำนักงานในมาเลเซียด้วยนะคะทางบริษัทกฎหมายกำลังจะขออำนาจศาลเข้าไปตรวจสอบสำนักงานแห่งนี้ด้วยค่ะแล้วก็จะหาตัวผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่สมรู้ร่วมคิดได้ทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดรวมแล้วนะคะก็จะไปฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทเรียกร้องเงินเยียวยาด้วยนะคะแล้วก็มีความคืบหน้าของเรื่องนี้ค่ะอัยการสูงสุดของมาเลเซียออกแถลงการว่าได้อายัดบัญชี หก บัญชีแล้วนะคะของกลุ่มคนที่เชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีแต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยนะว่า หก บัญชีนั้นเป็นของใครค่ะในขณะที่แหมช่วงก่อนเนี่ย นายนาจิบราซักก็โดนอดีตนายกรัฐมนตรีดรมหาเทโมฮัมหมัดตำหนิบ่อยๆเรื่องของการบริหารงานนะคะพอเกิดเรื่องนี้ปุ๊บมหาเทก็ออกมาโพสต์ลงในบล็อกส่วนตัวค่ะบอกว่าถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะเรื่องของนายนาจิบราซักแล้วก็กองทุน One Malaysia Development Berhad เนี่ยจะถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ประเทศมาเลเซียอับอายเลยทีเดียวเพราะว่าก่อนหน้านี้มาเลเซียไม่เคยมีเรื่องราวแบบนี้มาก่อนนะคะก็เลยเรียกร้องขอให้นายนาจิบราซักเนี่ยเปิดบัญชีทรัพย์สินแล้วก็ลาออกจากตำแหน่งไปซะนะคะสำหรับกองทุนนี้ก่อตั้งขึ้นในปีคศสองพันเก้า
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีหนี้สินราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ เพราะว่าโดนกล่าวหาว่ามันมีการบริพลาดในการการผิดพลาดในการบริหารงาน แล้วก็การทำธุรกรรมไม่โปร่งใสในต่างแดนด้วยค่ะ
ค่ะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ เรื่องนี้คาดว่าทั่วโลกต้องจับตามองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากเรื่องราวหนักๆนะคะของประเทศมาเลเซียเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคู่ค้าอาเซียนกันบ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้เนี่ยใครๆก็ชอบออกกำลังนะคะไปที่ประเทศจีนกันบ้างค่ะ
ค่ะ
หนังสือพิมพ์ The South China Morning Post นะคะพาดหัวบอกว่า Gyms cash in on China's fitness fever as women pursue that healthy glow ฟิตเนสจีนนะคะหนุนกระแสออกกำลังหญิงสุขภาพดีค่ะก็เริ่มจากวิดีโอออกกำลังกายจากต่างประเทศนะคะ โอ้โห ตอนนี้ที่จีนเป็นที่นิยมมากเลยค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีพนักงานออฟฟิศหญิงคนหนึ่งในนครเซี่ยงไฮ้นะคะ ชื่อซูหลิงค่ะ เธอก็โพสต์รูปตัวเองในชุดออกกำลังกายบนแอปพลิเคชัน WeChat มันก็เหมือนไทม์ไลน์ของ ไลน์ นั่นแหละนะคะ
ค่ะ
โอ้โห หุ่นดีมาก หน้าท้องแบนราบมีกล้ามแขนด้วย เพื่อนๆเนี่ยไลค์กันถล่มทลายเลยนะคะ บอกว่าเธอเหมือนนางแบบทีนี้เธอก็เลยบอกว่า โอ้โห กระแสตอบรับจากเพื่อนเดียดีมากเลย ทำให้เธออยากจะออกกำลังกายยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็เธอได้ดูวิดีโอออกกำลังกายจากผู้เชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกายชาวเกาหลีใต้ ชื่อว่าจุงแดยอนค่ะ ทีนี้เท่านั้นไม่พอนะคะ เธอเล่าว่าผู้หญิงที่ออฟฟิศหรือว่าสำนักงานของเธอเนี่ยจับกลุ่มกันตอนกลางวันคุณธัญชนกเอาบ้างไหมในห้องประชุมนะคะ
ค่ะ ทำอะไรคะ
ออกกำลังไงสี่วันต่อสัปดาห์
ประชุมไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ช่วงพักกลางวัน
อ๋อ
แต่ว่าใช้ที่ประชุมห้องประชุมเป็นที่สถานที่นะคะ
โอเค
เขาบอกว่าง่ายได้ผลจริงทำที่บ้านก็ได้หรือว่าที่สำนักงานก็ได้ค่ะ ทีนี้เราย้อนกลับมาดูผู้เชี่ยวชาญด้านออกกำลังกายชาวเกาหลีใต้นางจุงแดยอนเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วอายุ สี่สิบเก้า ปีลูกสองแล้ว ภายใน สาม เดือนเนี่ยลดน้ำหนักได้ ยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ เพราะว่าควบคุมอาหารออกกำลังอย่างเข้มงวด มีชื่อเสียงโด่งดังในเกาหลีใต้ญี่ปุ่นจีน เพราะว่าตีพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับการลดน้ำหนัก แล้วก็ออกวิดีโอการออกกำลังกาย จนล่าสุดเนี่ยมีแฟนเป็นชาวจีนหลายล้านคนแล้วนะคะ แล้วก็อย่างประเทศจีนมีเว็บไซต์โยโกะแล้วก็ทูโดนะคะ เป็นเว็บไซต์วิดีโอแชร์ชั้นนำมีคนไปชม เจ็ดร้อย ล้านครั้งแล้ว จนตอนนี้นะคะก็ ถือว่ามีการร่วมมือนะคะ มีผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ Yes Show ค่ะ เป็นเว็บไซต์ด้านการออกกำลังในนครเซี่ยงไฮ้ ตอนนี้เนี่ยบอกว่าผู้หญิงจีนที่สวยเนี่ยจะต้องมีหุ่นที่ดีนะคะ รับรู้ถึงกระแสของสังคมเลย เพราะว่าใครๆก็โพสต์รูปรูปออกกำลังตาม WeChat เนี่ยนะคะ ทีนี้ล่าสุดเว็บไซต์ก็เลยบันทึกข้อตกลงร่วมมือกับจุงแดยอนค่ะ พัฒนาแอปพลิเคชันหนังสือออนไลน์ เปิดศูนย์ออกกำลังกายหญิงล้วนที่ประเทศจีนนะคะ ก็จะเริ่มเปิดให้บริการเดือนนี้คาดว่าน่าจะประสบความสำเร็จไม่น้อย นอกจากนี้ก็ยังมีวิธีการออกกำลังกายหนักๆอื่นๆเช่น
ค่ะ
CrossFit นะคะ ที่จิมบางแห่งเนี่ยนะคะ โรงยิมบางแห่ง คือเอาวิธีมาจากสหรัฐด้วย
อืมก็เป็น การออกกำลังกายที่กำลังฮิตกันอยู่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบออกกำลังกายหนักอาจจะต้องไปทางนี้เลยค่ะ ประเทศกัมพูชานะคะ
ค่ะ
มีพาดหัวจาก The Phnom Penh Post บอกว่า Yoga to bring tourist ตอนนี้กัมพูชาเตรียมส่งเสริมโยคะดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะ นายทองคูณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวของกัมพูชานะคะ เปิดเผยว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังร่วมมือกับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งกัมพูชา ก่อตั้งสมาพันธ์โยคะค่ะ เพราะว่าอยากจะโปรโมทการเล่นโยคะตามแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นที่เสียมเรียบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สมาพันธ์นี้นะคะที่กำลังจะก่อตั้งขึ้นเนี่ยจะให้ครูสอนโยคะทั่วประเทศเข้ามาเป็นสมาชิกด้วย เหตุผลที่เลือกโยคะนะคะ นายทองคุณบอกว่าเป็นเพราะว่าสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรมามาก
ค่ะ
แล้วทีนี้พอตั้งสมาพันธ์เสร็จแล้วจะมีการจ้างครูสอนโยคะจากอินเดียมาสอนคนท้องถิ่นด้วยที่สนใจ เพราะว่านอกจากจะเล่นเองได้แล้วเนี่ยอาจจะถ่ายทอดวิชาให้คนอื่นต่อด้วยนะคะ กรรมการผู้จัดการของ World Express Tours and Travel ค่ะ ชื่อนายโฮวันดี้บอกว่าเห็นด้วยเลยที่รัฐบาลกัมพูชาจะทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่ายิ่งถ้าเกิดคนมาเที่ยวกัมพูชาแล้วรู้สึกว่ามีกิจกรรมที่ทำมากเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นประเทศแห่งสีสันให้กับนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ ในขณะที่นายสตีเวนไฟเออร์สผู้จัดการและเจ้าของศูนย์สุขภาพและโยคะแห่งนครโพนะคะที่เสียมเรียบก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยที่เสียมเรียบโยคะกำลังฮิตมากเลยนะคะทำให้บรรดาโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทหลายแห่งต้องการครูสอนโยคะมากขึ้น เพราะว่า แขกไปใครมาก็เรียกร้องไงว่า เอ๊ะวันนี้ที่โรงแรมมีคลาสโยคะไหมหรือว่ามีบริการเกี่ยวกับโยคะไหมนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าชาวกัมพูชาสนใจมาก แล้วก็กำลังสร้างงานให้กับชาวกัมพูชาด้วยค่ะ
ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยเทรนด์การเล่นโยคะในกัมพูชาเนี่ยมาแรง เพราะว่าสืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาที่มีวันโยคะสากล แล้วก็มีการจัดเล่นโยคะหมู่ที่บริเวณนครวัด คนมาร่วมเล่นตั้งพันกว่าคนตามที่เห็นเนี่ยค่ะ
ค่ะโหดิฉันว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ กระแสกำลังมาแรงไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปที่ฟิลิปปินส์กันบ้างดีกว่าค่ะ คุณเบอร์นี่อยู่ในสายแล้วค่ะ Hello there, good evening, Bernie. How are you?
Good evening from Bangkok.
Hi, good evening, guys. This is Bernie from the Philippines, and it's raining in Manila right now.
Oh, it's raining because of the typhoon?
Yes. Actually, my report is about the typhoon. Um, the Weather Bureau in the Philippines said that stronger typhoon enters the Philippine area of responsibility as Egay exits. Okay? All storm signals were lifted as tropical storm Egay, international name Linfa,
Mm-hmm.
moved out of the Philippine area of responsibility on Tuesday morning, the State Bureau, Weather Bureau said. As of eight A M, Egay was, spot, was last spotted three hundred twenty kilometers west, southwest of Basco, Batanes. Northern Luzon was most affected by the weather disturbance.
No casualty has been reported relating to Typhoon Egay, but some areas were flooded and classes and offices were also suspended.
Mm-hmm.
But just as Egay was exiting the Philippine Area of Responsibility, the Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, or PAGASA, said that another typhoon, international named Chan-Hom,
Mm-hmm.
was spotted one thousand seven hundred fifteen kilometers east of Luzon.
Right.
The typhoon was packing winds of one hundred thirty kilometers per hour and gusts of up to one hundred fifty kilometers per hour when it was spotted by PAGASA. The Weather Bureau said that Falcon could still intensify it to, into a super typhoon.
Okay.
So forecasters said that it won't make landfall, but it will enhance the southwest monsoon. Heavy rain, rains continue to pour in some provinces, including Cavite, Laguna, and Batangas. Some cities have already suspended classes in all levels tomorrow. Falcon is expected to exit the Philippine Area of Responsibility on Friday this week, so it will stay here longer.
Mm-hmm. All right.
Okay, thank you very much, Bernie. We hope you stay safe in Manila.
Yeah, thank you so much, guys. It is still raining in Manila, but it is not as strong as in the other provinces.
All right. Thank you.
Okay, thank you very much.
Bye bye.
Take care. Bye.
Thank you. Bye. Good evening.
ค่ะคุณเบอร์นี่นะคะบอกว่าตอนนี้ที่มะนิลาเนี่ยฝนกำลังตกอยู่พอดีเลยนะคะก็เป็นอิทธิพลนะคะจริงๆแล้วเนี่ยที่ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยนะคะมีพายุโซนร้อนหลินฟาหรือว่าอีกชื่อหนึ่งเนี่ยคนท้องถิ่นเรียกว่าเอกายเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เคลื่อนตัวออกจากฟิลิปปินส์เช้าวันอังคารที่ผ่านมาค่ะแล้วก็พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือตอนเหนือของลูซอนไม่มีผู้ที่บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะจากพายุลูกแรกแต่ว่าพอลูกแรกออกไปปุ๊บลูกที่สองมาแล้วใช่ไหมคะคุณทิพย์คะ
ค่ะ ก็ลูกที่สองนี่นะคะ เขาบอกว่าชื่อจันหอมค่ะ หรือว่าชื่อท้องถิ่นว่าฟาลคอนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเข้าไปทางฟิลิปปินส์ตั้งแต่เมื่อเย็นวานนี้แล้วนะคะ ก็มีความเร็วลม
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็อาจจะเร็วเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาของฟิลิปปินส์ค่ะระบุว่าพายุจันหอมหรือว่าฟาลคอนนี้เนี่ยอาจจะมีกำลังแรงขึ้นจนกลายเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นค่ะ ก็แต่อย่างไรก็ตามจะไม่ก่อให้เกิดดินถล่มนะคะ
ค่ะ
แต่จะเพิ่มกำลังให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูรายงานพิเศษกันบ้างดีกว่า
ใช่ค่ะวันนี้ไปดูรายงานจากประเทศจีนนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการบังคับใช้นโยบายลูกคนเดียวมานานนะคะเพื่อแก้ปัญหาความไม่สมดุลกันของประชากรแล้วก็ทรัพยากรค่ะแต่ว่าพอใช้มานานเนี่ยมันย่อมเกิดปัญหาเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่
โรงเรียนบางแห่งเนี่ยร้างแล้วไปติดตามได้ในรายงานพิเศษค่ะ
เขตปกครองหรูตงในมณฑลเจียงซูทางภาคตะวันออกของประเทศได้บังคับใช้นโยบายลูกคนเดียวอย่างเข้มงวดมาเป็นเวลานานโดยออกกฎให้ผู้หญิงต้องทำหมันทำแท้งและตรวจร่างกายอย่างละเอียดว่าตั้งครรภ์หรือไม่จนได้รับการยกย่องจากรัฐบาลกลางว่าบังคับใช้กฎดังกล่าวอย่างเข้มงวดและกลายเป็นรากฐานของการบริหารจัดการสังคมของรัฐบาลต่อมา อย่างไรก็ตามปัจจุบันจีนกำลังเผชิญปัญหาแรงงานที่ลดน้อยลงและกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็วจนทำให้รัฐบาลต้องเริ่มผ่อนปรนนโยบายลูกคนเดียวเพื่อกระตุ้นอัตราการเกิด ปัจจุบันในเขตปกครองหรูตงสถานศึกษาต่างๆประสบปัญหาไม่มีนักเรียนมาสมัครเรียนจนหลายโรงเรียนกลายเป็นโรงเรียนร้างทางเดินที่ดูรกร้างในโรงเรียนต่างๆที่หรูตงนั้นเป็นสิ่งเตือนใจถึงอนาคตของประเทศจีนเรื่องประชากรศาสตร์จากนโยบายลูกคนเดียว ด้านนายแพทย์ที่เคยทำหน้าที่ตรวจร่างกายให้พนักงานหญิงในโรงเรียนแห่งหนึ่งในหรูตงที่ปัจจุบันกลายเป็นโรงเรียนร้างไปแล้วนั้นกล่าวว่าจีนได้ปกป้องนโยบายการมีลูกคนเดียวมานานว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความมั่งคั่งมาสู่ชาวจีนเพราะนโยบายนี้คนหนุ่มสาวส่วนมากจึงมีโอกาสไปทำงานในต่างประเทศหรือไม่ก็ในเมืองที่เจริญแล้วอย่างนครเซี่ยงไฮ้ แต่ผู้เชี่ยวชาญจีนหลายคนคาดการณ์ว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ประชากรวัยทำงานของประเทศน่าจะลดลงเหลือเพียง สี่สิบ ล้านคนเท่านั้นโดยอิงจากสถิติของรัฐบาลที่ระบุว่าจำนวนประชากรวัยทำงานในปีที่แล้วมี เก้าร้อยสิบห้า ล้านคน ขณะเดียวกันองค์การสหประชาชาติคาดการณ์ว่าภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ประชากรจีนถึงร้อยละสามสิบจะมีอายุ หกสิบ ปีหรือมากกว่าเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยทั่วโลกที่ร้อยละยี่สิบและเปรียบเทียบกับจีนเองในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ประชากรวัย หกสิบ ปีมีเพียงร้อยละสิบเท่านั้น สำหรับประชากรในเขตปกครองหรูตงปัจจุบันหนึ่งในห้าเป็นผู้ใหญ่วัย หกสิบห้า ปีขึ้นไปถือเป็นเมืองที่ประชากรอายุโดยเฉลี่ยสูงที่สุดในประเทศจนมีการสร้างมหาวิทยาลัยสำหรับผู้สูงอายุขึ้นมีให้เลือกเรียนหลายวิชาตั้งแต่ภาษาต่างๆจนถึงทักษะด้านไอที อีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงปัญหาด้านประชากรศาสตร์ของหรูตงคือคำยืนยันจากช่างภาพแต่งงานเขาเล่าว่าเคยมีงานถ่ายภาพบ่าวสาวมากกว่า หนึ่งพัน คู่ต่อปีแต่ปัจจุบันเหลือเพียงแค่เกือบครึ่งเท่านั้น ในขณะที่นางจางหยูฟางเล่าเรื่องราวของเธอให้ฟังว่าลูกชายของเธอนั้นเป็นเสาหลักของครอบครัวแต่ต้องมาเสียชีวิตในวัย สามสิบสาม ปีทำให้ครอบครัวของเขานั้นขาดรายได้ส่วนลูกสะใภ้ก็มีรายได้เพียงประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้นซึ่งก็ไม่เพียงพอต่อการดูแลทุกคนในครอบครัว เธอกล่าวทางน้ำตาว่าตอนนี้ประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักและคิดว่าหากมีลูกมากกว่านี้ก็คงจะดี พินทุอ่อนอุทัยวันทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
ค่ะก็หวังว่าปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเกิดขึ้นในหลายประเทศนะคะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็บ้านเมืองเริ่มร้างเหมือนกันตามชนบทค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะตอนนี้นะคะปิดท้ายเดินหน้าอาเซียนคุณเบอร์นี่มีเพลงมาฝากนะคะชื่อเพลงแปลว่าฝนตกอีกแล้วนะคะจากศิลปิน เอ พี โอ Hiking Society ค่ะเธอบอกว่าเป็นหนึ่งในวงที่ดังที่สุดในฟิลิปปินส์แต่ตอนนี้วงแตกแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายฝากหน้า Facebook นะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาเซียน ฟีโนมินอน ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ